สวัสดีครับ วันนี้ จะทำคลิป อธิบายเรื่องที่ดินสปก.พอดีว่ามี สมาชิกเพจ ขอเข้ามาครับ จะลองทำดูนะครับเผื่อไปเปิดให้ ทั้งพ่อทั้งแม่ที่มีอายุ เยอะๆฟัง วันนี้ประเด็นแรกที่จะพูดถึง อยากพูดถึงประเด็น เขาเรียกอะไรประเด็นคลาสสิกของที่สปก.ทั่วๆไปแล้วกัน เรื่องการซื้อขายที่ดินสปก.ครับ จริงๆที่ดินสปก.น่ะถ้าว่ากันตามจริง ตามระเบียบจริงๆคือซื้อขายจ่ายจำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้ แต่อย่างเท่าที่เรารู้กันทั่วๆไป คือที่ดินสปก.เปลี่ยนมือเนี่ย เยอะมากเยอะมาก คือคนซื้อก็เต็มใจซื้อคนขายก็เต็มใจขาย มันเลยมีมา นานมากแล้ว ประเด็นปัญหาคือแบบนี้ครับ คือบางคนเนี่ยซื้อขายกันอะเพราะความไว้ใจกัน แต่พอวันหนึ่ง ฝ่ายคนซื้อตาย ฝ่ายคนขายก็เข้าใจว่าลูกหลานไม่ได้ทำหรือลูกหลานไม่รู้เรื่องก็จะมาเอาคืน หรือฝ่ายคนขายตาย ลูกคนขายไม่รู้เรื่อง พอได้รับ มรดกสิทธิ์เข้ามาก็จะมาดำเนินการ เรียกสิทธิ์ในที่ดินคืนแปลงนี้คืน เราจะดำเนินการยังไงได้บ้างในกรณีแบบนี้ ปกติการซื้อขายที่ดินสปก.เนี่ยเขาเรียกกันว่าพิพาทระหว่าง คู่ความเอกชนด้วยกันคือชาวบ้านกับชาวบ้านด้วยกัน ปกติแล้วเนี่ยถามว่าเวลาซื้อขายที่ดินกันเนี่ย บางทีเจ้าหน้าที่รู้ ก็ยังไม่อยากรู้เลย คือ เจ้าที่คงไม่มีเวลามากพอที่จะไปดำเนินการแล้วก็เอาผิด ทุกคน ที่ซื้อขายกัน เคยมีการร้องเรียนหลายที่ที่ร้องเรียนกันไปมาจนถึงสปก.เจ้าที่เองยังแจ้งบอกว่าถ้าตราบใดที่คุณตกลงกันได้เนี่ยก็ตกลงกันแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้เนี่ย ทางสปก.ก็ต้องดำเนินการยึดคืนหลวง ลักษณะความผิดอย่างเงี้ยในทางผิดทางอาญามีไหมณตอนนี้ทางสปก.เองก็ยังไม่ได้มีความผิดทางอาญาเอาผิดทางอาญาของ ผู้ซื้อหรือผู้ขาย คราวนี้ประเด็นว่าถ้าผู้ซื้อ มาเรียกร้องสิทธิ์ ที่ดินคืน ไม่ใช่สิถ้าผู้ขายมาเรียกร้องสิทธิ์ที่ดินคืนจากผู้ซื้อ จะทำยังไง การขายมีหลายลักษณะ ขายทั้งแปลงแบ่งขาย หรือขายบางส่วน หรือขายทอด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 ต่อกันมา เอาเราพูดถึงประเด็นหลักๆก่อนคือ นายก ซื้อต่อจากนายขอ นายกเนี่ยซื้อต่อจากนายขอบางส่วน ก็อยู่กันมาช่วงนาตาปี วันดีคืนดี นายขอจะเอาที่ดินคืน ถ้าเป็นลักษณะเนี่ย ถ้าแบบเอาให้แบบ ลูกผู้ชายกันหน่อยก็คืออาจเจรจาขอซื้อคืนกัน เอ้ยให้ดอกเบี้ย ให้ค่าเสียประโยชน์ให้ค่าขาดประโยชน์ ให้ค่าเสียเวลาไปชดเชยกันไปจนมีข้อสรุปก็คืนเงินคืนทองคืนที่กันไปก็จบกันไป แต่ในกรณีว่าถ้าตกลงกันไม่ได้ เหมือนซื้อที่สมัยก่อนเนี่ยนายกซื้อจากนายขอเมื่อ20ปีก่อนซื้อในราคา 200,000 เนี่ยซื้อในราคา 100,000 อย่างเงี้ย ผ่านมา20ปี นายขอจะมาซื้อคืน 100,000 เนี่ย มันก็ไม่แฟร์มันก็ไม่แฟร์ หรือบางทีมีการขู่ว่าจะเอาฟรีกันอะไรลักษณะแบบเนี้ยคือถ้าที่ดินลักษณะแบบเนี้ย วันหนึ่งถ้าตกลงกันไม่ได้เรื่องถึงศูนย์ดำรงธรรมเรื่องถึงสปก.ฟ้องร้องกันขึ้นศาลที่สุดแล้วเนี่ยยึดนะ ถือว่าผิดบางคนจะมาหัวหมออ้างว่าสัญญาซื้อขายไม่มี ไม่ได้ทำสัญญาซื้อขาย แต่การ พิจารณาสิทธิ์ของสปก.เนี่ย เขาพิจารณาสิทธิ์ตรงการมอบสิทธิ์ในที่ดินให้บุคคลอื่นไปแล้วด้วย ในเมื่อว่าถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ทำสัญญา แต่คุณมอบสิทธิ์ในที่ดินไปเนี่ยให้คนอื่นเข้าครอบครองทำประโยชน์แล้วเนี่ยเหมือนคุณทิ้งสิทธิ์แล้วเนี่ยสิทธิ์คุณขาดตั้งแต่สิทธิ์ของนายขอเนี่ยขาดตั้งแต่วันที่มอบสิทธิ์ให้นายกเขาทำประโยชน์แล้วเนี่ยถือว่าสิ้นสิทธิ์ในที่ดินเหมือนกันนะครับสปก.มีสิทธิ์ยึดคืนถ้าคำพิพากษาถึงศาลเนี่ย ถ้าศาลมีคำพิพากษาออกมาเนี่ย หลายๆคำพิพากษาถ้าไปย้อนดูเนี่ย ศาลจะผู้พิพากษาคำพิพากษาจะระบุบอกว่าให้สปก.เนี่ย ดำเนินการ ปฏิบัติตามดำเนินการทางกฎหมายต่อไปนั่นก็คือยึดคืนแค่นั้นนั่นเอง แต่ลักษณะเนี่ย มันไม่มีผลดีทั้งสองฝ่าย ซึ่งบางสัญญาเนี่ย ผู้ซื้อเองเนี่ยนายกเองเนี่ย อาจฟ้องทางสัญญาเนี่ยฟ้องทางแพ่งเนี่ยเพื่อเรียกเงินคืนจากทาง ผู้ขายได้ก็มี ทางที่ดีเวลาซื้อขายเรื่องที่ดินสปก.เนี่ย ถ้าที่เป็นสัญญาเก่าเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยรายละเอียดเรื่องการเปลี่ยนเรื่องการโอนสิทธิ์เรื่องการมอบหน้าเรื่องการคืนสิทธิ์สละสิทธิ์อะไรแล้วเนี่ย ในเรื่องที่ดินสปก.เนี่ย มีการแก้กฎหมาย หลากหลายมากขึ้น ลองดูนะครับในเพจเนี่ยเคยลงรายละเอียดไว้หลายเรื่องเรื่องในการสละสิทธิ์ในที่ดินเรื่องในการโอนสิทธิ์ในที่ดิน หรือเรื่องในการโอนมรดกสิทธิ์ ในส่วนไหนที่ทำได้ หรือว่าในส่วนของ จะเปลี่ยนจากที่ดินเกษตรเป็นที่ดินเช่าเพื่อ สนับสนุนทำธุรกิจสนับสนุนเกี่ยวเนื่องกับสปก.
ลองดูนะครับ วันนี้เป็นคลิปแรก คือประเด็นต่างๆอาจจะพูดไปครบถ้วน แต่ขอว่าวันนี้ขอเป็นเคสลองคลิปแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวยังไง ทางเพจจะพัฒนาเรื่องการทำ คลิปเพื่ออธิบายเรื่องรายละเอียดเคสต่างๆยังไงท่านใด ต้องการให้ทางเพจ อธิบายเรื่องไหนขั้นตอนไหนเดี๋ยวทางเพจจะดำเนินการให้ครับวันนี้มีลูกเพจติดขอมาเรื่องแบบนี้บอกว่าอยากให้ทางเพจทำคลิป อ่ะ เราตามใจครับเราลองทำดูครับผิดถูกยังไงติชมบอกกล่าวได้นะครับ ส่วนท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง จะสอบถามเพิ่มเติมในกรณีที่ อ่านแล้วฟังแล้วแต่ประเด็นมันยังไม่ตรงกับตัวชัดเจนเนี่ย ขอความกรุณาโทรมานะครับการโทรมาติดต่อที่เพจเนี่ย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยท่านสามารถดำเนินการ โทรมาได้ตลอด ดึกๆดื่นๆเนี่ยโทรได้ถึง 3-4 ทุ่มครับไม่เป็นไรเรา ทางแอดมินเนี่ยนอนดึก ถ้า ถามว่าทำไมถึงอยากให้โทรเรื่องที่ดินรายละเอียดเยอะการถามไปถามมาต่อปัญหากันเนี่ย มันจะมีเรื่องการถามรายละเอียดกัน ไม่จบหรือเยอะ เดี๋ยวพอข้อมูลไม่ครบ การแนะนำผิดพลาดเนี่ย มันจะเสียประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ท่านเองท่านก็ได้คำแนะนำที่ คลาดเคลื่อนทางเพจเองก็เสียหาย ในกรณีที่ว่าแนะนำไปในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ขอความกรุณานะครับถ้ายังไงถ้า ไม่เสียเวลามากเกินไปหรือว่า ถ้าพอมีเวลาหรือสงสัยในปัญหาอะไร โทรถามได้ครับยินดีครับ วันนี้ พอแค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ